สวัสดีครับพี่น้อง เอ้ย ฮอดแล้วบัดนี้ ไป พาเจ้าของที่ใหม่เพิ่นมาเบิ่งที่เบิ่งทางก่อน โอ้ย ว่า เอามาเป็นเถียงนี่ติ กะเถียงนี่มันบ่ เออ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวย่างดู ได้อยู่ ได้อยู่ พาแม่เราย่างเบิ่ง โอเค ไป
ผู้ใดนอน
ดีครับ
กี่เนี่ย
อ๋อ ก็มาเห็นหูอยู่ เถียงนา
งานนี่บ่เป็นของเฮาหรอก เพราะว่ามันของงานเรื่องเรื่องฝั่งนี้มาก
เสาปูน
งานที่มีหลักของมัน
เสา
แต่มันดีนะว่ามันเป็นหนา
เขางามเนาะ
หนาทาง มันเป็นหน้าลุ่ม มันดีหม่องนี้นะ แล้วฝนตกข้างนี้มาเบิดได้งาม ฝั่งนี้มันก็สิขามมาพี้
ผม
อุดมสมบูรณ์ อะไรก็แบบ
ผมสิบ่ 2 เมตร
ถ้าถมแม่นอยู่ประมาณ 2 เมตรกว่าพุ้นล่ะ แม่นเป็นหน้าลุ่ม แต่คันสิเฮ็ดเฮือนกะถมเติบหนึ่งอยู่
สิบ่ได้มาอยู่เมืองไทย
<laughs> ลูกเต้าหมดแล้ว ลูกหลานหมดแล้ว
แม่น หมดแล้วไหม เออ เขามีครอบครัวอยู่พุ้นหมดล่ะ
บ่เป็นหยังดอก เขาซื้อไว้
ซื้อไว้
บัดถ้า
เป็นมรดก
บัดนี่ก็นี่ก็ เออ จะขายก็ค่อยว่ากัน
แม่เด้อ ก็สิว่าถึงจะเนาะ
บ่ยาก
ขายนะ นี่เราพี่นุ่มมันเดินจังแกบ่ได้ไหน
แม่นครับ หัวนี่ เขาก็สิไปฝุ่น มันก็มีโป่ง เขาเอิ้นว่ากระตะโป่งมันน่ะ ว่าซื้อมาเท่านี้ขาย แต่เจ้าของเพิ่นยังเสียดายอยู่ มันซื้อขึ้นว่าได้ขาย พ่อใหญ่เบา อันนี้คือคุณแม่นะครับ คุณแม่อาลีก็คือเป็นเจ้าของใหม่นะครับ ที่ดินหม่องนี้ เซ็นมอบให้กันเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนธนรถ <laughs> เออ นะครับ เซ็นมอบให้กันเรียบร้อย เดี๋ยวสิพาเพิ่นมาตรวจสอบว่าหม่องใดยังไงแน่เนาะ ไอ้บ่าว นี่คุณแม่ แม่อาลี เดี๋ยวคอนแทคกันไว้ที่นี่ แล้วเราสิขายให้เจ้าได้ล้านหนึ่ง
ไอ้บ้าเราสิให้ 2 ล้านไปได้ล่ะ
ผมตัดหญ้า 20 ไร่ของผมมาทันได้แล้วอยู่นี่
เออ
นี่เขาเจ้ามีที่หลายเลย
ก็
จะเปลี่ยนขึ้นมีที่หลายค่ะ เป็นที่
เขาเจ้า เขาเจ้าประเภทที่ว่าคือไปเฮ็ดงานอย่างละแวกนี่เลยเด้อ เขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้ ไปตัดยางเริ่มแรก เริ่มแรกบาดนี้ก็มันเป็นช่วงบูมๆ ช่วงที่แรก เขาเจ้าได้เงินมา ตะกี้มันถืกอยู่แล้วพี่ เขาก็มาซื้อที่
ตะกี้มันบ่ได้แพง
อันนี้เขาเอิ้นว่าถนนอีหยังค่ะ รพช บ่ ก็เอง
แม่น ชนบท ทางหลวงชนบท เป็นเส้นเมนใหญ่เติบตัวนี้ มันบ่ได้ซ้ำหนีผม มันขยายไปฮอดเสาไฟฟ้าพุ้นเด้
ผมก็บ่รู้ ที่แรกมันก็มีเขาอยู่นะ เพราะว่าพอขายปุ๊บเพิ่นก็
มันบ่ได้เฮ็ด แม่น
ผมก็บ่กล้ามาแตะ
อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะประมาณนี้ อันนี้คือ
แม่ก็มีเบอร์
เป็นยกให้เพิ่นแล้ว ที่นี่เขาก็พาเพิ่นมาเบิ่ง
บ่ได้หกจังซี่นะ
ก็เดี๋ยวสิให้เว้ารับช่วงต่อล่ะ คุยกับคุณแม่กันต่อ สานกันต่อนะครับ มันหกเพราะว่าหยัง มันพอผู้ภูมิว่าบ่ได้มาเบิ่งกัน มันก็สิหกขึ้นอีกล่ะ ป่ายงป่าหญ้าเต็ม
ดูแลให้เพิ่น
ก็สิต่อไปก็สิแม่นนี่ละ คุณบ่าวนอนนาแหละมาเบิ่งให้คุณแม่เพิ่น เพิ่นอยู่กะสิแต่ว่าเพิ่นอยู่ออสเตรเลียนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวฝากไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงก็เลขห่วงหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายคลิป เดี๋ยวพ้อกันพี่น้อง โอเค เท่านี้นะครับ